สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวไมค์ Hollyland Lark M วัน นะครับผม เป็นไมค์ digital Wireless สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์จาก Hollyland นะครับผม ซึ่งจุดเด่นของเจ้าตัวนี้คือเป็นไมค์ตัวเริ่มต้นราคาไม่แพงมากนะครับผม เบาพกพาสะดวก และก็มีระบบ noise cancelling ตัดเสียงรบกวนมาให้ในตัวด้วยนะครับ เอาล่ะ เรามาดูดีกว่าว่าข้างในกล่องที่มันให้มา มันจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมได้ทำการ unbox ไปแล้วในคลิป short สั้นๆนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ โดยแกะกล่องมา มันก็จะมีเป็นเคสแบบนี้มาให้ก่อนนะครับผม เป็นเคสกระเป๋าแข็งแรงสวยงามนะครับ มีสายห้อยมาให้ด้วย โดยข้างในนะครับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวไมค์นะ เป็นเคสที่มีแบตชาร์จในตัวนะครับผม เป็นไมค์สองตัวส่งหนึ่งตัวรับนะครับผม ก็คือมีไมค์สองตัวเอาไว้ติดกับพิธีกรสองคนได้อะไรอย่างนี้นะ ตัวเคสของมันด้านล่างตรงนี้จะมี ยู เอส บี Type C ช่อง ยู เอส บี Type C เอาไว้สำหรับชาร์จนะครับผม อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นตัว Dead Cat นะครับผม อ่า มันจะเป็นก้อนขนเนี่ย ขนขนเนี่ย วินมัฟ Dead Cat น้องแมว ก้อนปุกปุย หรือแล้วแต่ใครจะเรียกนะ มันเอาไว้กันลมเวลาแบบ เผื่อใครไม่รู้นะ มันก็จะเนี่ยตัวไมค์อย่างนี้นะ เสียบที่หัวไมค์แบบนี้ อ่ะ นี่ ก็จะเป็นไมค์ที่เอาไว้กันลมเวลาแบบไปพูด ไปถ่ายในที่ลมแรงอย่างนี้อย่างทะเลภูเขาอะไรเงี้ย เสียงพึบพับพึบพับต่างๆ ตัวนี้มันจะช่วยได้ โอเค มันแถมมาให้สองตัว ต่อไปตัวเคสมัน อ่ะ ตรงนี้มันปิดไว้ให้ด้วยนะ เป็นอุปกรณ์สายต่างๆ อุปกรณ์ก็จะเป็น อ่ะ หนึ่งละ อ่ะ สาย ยู เอส บี Type C เป็นสายเอาไว้ชาร์จนะครับกับเคส แล้วก็สายสัญญาณนะครับผม ที อาร์ เอส ทู ที อาร์ เอส สามจุดห้า นะครับ เอาไว้เสียบตัวรับสัญญาณกับตัวกล้องของเรานะครับผม แล้วก็มีเป็นสาย ที อาร์ เอส ทู ที อาร์ อาร์ เอส นะครับผม นะตัวหัวสีเทาเนี่ย ไอหัวสีเทาเนี่ยมันจะมีสามขั้วนะครับ กับสองขั้ว สองขั้วนี้ต่อกับที่ตัวรับสัญญาณของไมค์ แล้วก็สามขั้วเนี่ยเอาไว้ต่อกับมือถือ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่รับ สามจุดห้า ที อาร์ เอส ตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็นอกนั้นข้างในนี้ก็จะเป็นคู่มือของมันนะครับผม ส่วนตัวไมค์อันนี้อ่ะเคสสีดำเหลืองสวยงามนะครับ เปิดมาปั๊บอ่ะก็จะเห็นตรงกลางตรงนี้ อืมเอาออกมาเลยเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณนะครับผม เอาไว้ต่อกล้องของเรา นี่จะมีไฟสีน้ำเงินสองอันขึ้นมา นี่โชว์ว่าอ่ะมีไมค์สองตัวนะ กระพริบอยู่ ก็ถ้าเกิดเราออกมามันก็เปิดใช้งานเลยนะครับผม สองตัวปั๊บ อ่าไฟติดเรียบร้อย นี่คือว่าเปิดใช้งานทันทีนะครับพอออกมาปุ๊บมันเปิดให้เองเลย นะ มาดูที่ตัวรับของมันก่อนนะครับผมตัวขนาดเล็กมาก เล็กแบบเล็กจัดๆเลยล่ะอ่า เนี่ยมือผม เล็กเท่านิ้วโป้งผมเองมั้งเล็กมากเอาไว้หนีบมีตัวเป็นตัวหนีบนะครับผม นี่ หนีบก็หนีบในช่องฮอตชูของเราปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับต่อกับช่องเสียบไมค์ของเรานะครับฝั่งนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดนะเวลากดค้าง ปุ๊บ อ่ะกดค้างมันก็จะปิด นะ แล้วก็กดค้างอีกที อ่ะมันก็จะเปิดนะครับผมเอาไว้สำหรับเวลาเราเราปิดเพื่อประหยัดแบตอะไรอย่างนี้นะแต่ตามจริงแล้วมันก็ เปิดปิดอัตโนมัติเวลาเราออกจากเอาออกจากเคสของมันนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะมีเป็น เป็นตัวรู ยู เอส บี Type C นะครับน่าจะเอาไว้ชาร์จ เวลาเราไม่ได้เอาเคสไปอะไรอย่างนี้หรอมั้งน่าจะเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีตัวเพิ่มเสียงลดเสียง มองเห็นไหม มีตัวปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผม นอกจากบวกกับลบอ่ะมันจะมีกดค้างถ้าเกิดปุ่มกดค้างตรงเนี้ยจะเป็นกลุ่มปุ่มจับคู่กับตัวไมค์นะถ้าเกิดเราเราไม่ได้จับคู่ไว้ ส่วนปุ่มหนึ่งที่เขียนว่า M ตรงเนี้ยอ่ะถ้ากดกดค้างไว้ประมาณห้าวิ มันก็จะเปลี่ยนจากสัญญาณสเตอริโอเป็นโมโนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทดลองให้ดูอีกทีนะครับว่าไอความไอที่บอกว่าสเตอริโอเปลี่ยนเป็นโมโนอ่ะมันต่างกันตรงไหน อ่ะแล้วก็ต่อไปก็เป็นตัวไมค์นะครับผมตัวไมค์เป็นดูขนาดดิเล็กมากเลยนะ เนี่ยเล็กเนี่ยนิดเดียวเองเล็กกว่านิ้วผมอีกเล็กกว่าตัวรับเมื่อกี้อีกนะครับอ่ะตัวไมค์ข้างหน้าก็จะมีเนี่ยตัวไมค์อยู่ข้างบนตอนนี้นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมเป็นตัวหนีบเอาไว้หนีบกับปกเสื้อ ปุ่มก็มีสองปุ่มนะครับด้านข้าง อ่ะปุ่มหนึ่งก็เป็นเปิดปิดเหมือนเดิมกดค้างไว้ก็ปิดนะครับกดค้างไว้ก็เปิดส่วนอีกปุ่มหนึ่งอันนี้ ปุ่มสีเหลือง ถ้าเกิดกดค้างไว้มันจะเป็นปุ่มจับคู่กับตัวรับสัญญาณนะครับถ้าเกิดเราปิดไว้อะไรอย่างนี้นะหรือถ้าเกิดกดทีเดียวปุ๊บนี่ กดปุ๊บจากสีฟ้า จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับผม แสงไฟอ่ะจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเปลี่ยนทั้งสองตัวเลยเห็นไหม นี่กดทีหนึ่งปุ๊บ อ่ากลับเป็นสีฟ้านะทั้งสองตัวนี่คือ noise cancelling ในตัวไมค์นะครับถ้าเกิดเป็นสีเขียวตรงนี้ปุ๊บอ่าอันเนี้ยเปิด noise cancelling อยู่ถ้าเกิดกดที่ปิดปั๊บ อ่าอันนี้คือปิด noise cancelling ละ โอเค อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็มีประมาณเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปทดสอบไมค์กันเลยดีกว่าณตอนเนี้ยผมใช้ไมค์หัวกล้องเป็นไมค์ช็อตกันนะครับผมเสียงก็จะเป็นเสียงก้องๆแบบที่ได้ยินณปัจจุบันนี้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวไมค์ wireless ตัวนี้ดูแล้วลองปรับฟังเสียงเปรียบเทียบดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างไป โอเค test หนึ่ง สอง สาม สี่นะเสียงที่ได้ยินต่อไปนี้นะครับ เป็นเสียงจากไมค์ Hollyland Lark M วัน นะครับ ที่ติดอยู่ตรงคอเสื้อผมตัวนี้ ซึ่งตัวไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ wireless มันจะรับเสียงจากผู้พูดโดยตรงนะครับ เสียงปากกับเสียงไมค์อยู่แค่ตรงนี้เอง เพราะงั้นเสียงมันจะชัดเจนกว่าแน่นอนนะครับผม แล้วก็เรื่องอาการก้องอาการอะไรมันก็จะไม่ได้ยินความก้องที่รอบจากที่มาจาก รอบๆห้องอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะเสียงมันจะรับแค่แค่ตรงนี้ ส่วนมากนะ มันจะรับแค่ตรงนี้ แต่ก็โอเคมีเสียง ambient บ้างอะไรนิดหน่อยนะ เสียงไมค์ที่ได้ยินอ่ะเป็นเสียงระบบ mono นะครับผม พอพูดไมค์เนี่ยใส่ไมค์ตัวเดียว เสียงที่เราได้ยินก็คือได้ยินทั้งสองสองสองข้างนะครับผม ถ้าเกิดใส่หูฟังจะชัดเจนหรือเปิดลำโพงก็ได้นะ เสียงจะได้ยินสองข้างเท่ากันนะครับ นี่คือระบบ mono วิธีเปลี่ยนเป็น mono เปลี่ยนจาก mono เป็นสเตอริโอนะครับ ก็คือตัว receiver ของมันนะครับผม ถ้าเกิด receiver เนี่ยมันเป็นปกติเวลาเราเปิดมาใหม่ๆนะครับ เปิดออกมาถอดออกมาปุ๊บ ตัว receiver มันจะเป็นสีฟ้านะครับผม เราต้องกดไอ้ปุ่มตัว M กดไว้สักประมาณ ห้า วินาทีนะครับผม ไฟจากสีฟ้าจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะนี่ก็ถือว่าเปลี่ยนจากสเตอริโอเป็น mono แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมลองให้ดูดีกว่าว่า ถ้าเกิดเปลี่ยนจากเสียง mono เนี่ยเป็นสเตอริโออ่ะความแตกต่างมันจะเป็นยังไงนะครับ กดปุ่มค้างไว้ปึ๊บ อ่า โอเค คราวนี้อันนี้เป็นเสียงสเตอริโอระบบสเตอริโอจากไมค์ Hollyland Lark M วัน นะครับ ซึ่งบางทีอาจจะได้ยินเสียงทั้งสองข้างเฮ้ยไม่เห็นแตกต่างเลย อ่ะมันมีความแตกต่างอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะผมเพราะว่าผมใช้ไมค์สองตัวนะครับ ไมค์ตัวหนึ่งจะเป็นข้างซ้าย น่าจะตัวนี้ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่อ่า อันนี้เป็นไมค์ที่อยู่หูฟังด้านซ้ายนะครับ ส่วนอีกอัน อันนี้เป็นไมค์ด้านขวาหนึ่งสองสามสี่อ่า ถามว่าระบบไมค์สเตอริโอเนี่ย เอาไว้ทำอะไรนะ ถ้าถามว่าบางทีแบบเฮ้ยเราทำทำคลิปฟังคลิปอะไรทำไมเราต้องแบบฟังแยกซ้ายขวาอะไรอย่างนี้ คือบางทีถ้าเกิดสมมุติเราให้ผู้พูดสองคนอย่างเงี้ย ผู้พูดคนแรกอ่ะเขาอาจจะพูดดังเกินคนที่สองเบาเกินอย่างเงี้ย เราก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงหรือแบบตัดเสียงรบกวนแยกคนได้เลยอ่ะมันสะดวกสำหรับในการไปทำงานเบื้องหลังอีกทีนะครับผม แล้วแต่คนถนัดนะครับผมไม่มีอะไรถูกอะไรผิดนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับไปเป็น mono ก่อน อ่ะเป็นสีเขียวแล้วนะครับผม อ่ะอันนี้ก็น่าจะกลับเป็น mono แล้ว เดี๋ยวผมปิดไมค์ตัวนี้ ก็เหมือนกัน กดปุ่มค้างไว้แล้วก็ปิดเรียบร้อย อ่ะตัวนี้ก็ปิดไปละ เหลือแต่แค่ไมค์ตัวเดียวก็ยังเสียงได้ยินชัดทั้งสองด้าน ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ก็เป็นระบบเสียงของเจ้า Hollyland Lark M วัน นะครับ เนื้อเสียงโดยพื้นฐานก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมไม่ได้เปิด noise cancelling นะครับ ตัว receiver เนี่ยมันจะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ จะมีอยู่ สาม ระดับ เบา กลาง แล้วก็ดังนะครับ วิธีการปรับก็คือกดปุ่มนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ กดได้ สาม ครั้ง สาม อย่าง อันนี้น่าจะเป็นระดับเสียงที่เบาที่สุดนะครับ ผมที่ตัว receiver มันปรับได้นะครับ อันนี้คือผมกดปุ่มลบเนี่ย กดปุ่มรัวๆเลย มันได้สุดเท่าไหนก็สุดเท่านั้นแหละ น่าจะสุดของมันละนะ ต่อมาก็จะเพิ่มมาเป็น ถ้าเกิดกดบวกจากเบาก็จะเป็นกลางละ เป็นยังไงไปดูกัน จากเบานะครับ เป็นอึ๊บ อ่า อันนี้เป็นระดับเสียงกลาง ก็จะดังขึ้นนะครับ อันนี้ผมพยายามพูดให้มันเสียงความดังเท่าเดิมตลอดไว้ก่อนนะครับ จะได้ฟังถึงความแตกต่างได้ อ่า อันนี้จากเสียงกลาง และต่อไปจะเป็นเสียงที่ดังที่สุดที่ตัว receiver รับได้นะครับ ไป หนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ อ่า อันนี้น่าจะดังสุดที่ตัว receiver รับได้นะครับ เป็นไงแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนลองฟังดูนะครับ ต้องบอกก่อนว่าในคู่มือของมันนะ หลายคนอาจจะไม่ได้อ่าน แต่แนะนำให้ว่าให้อ่านนะ ในคู่มือของมันอ่ะ จะบอกไว้เลยว่า อ่า การใช้งานของไมค์ตัวเนี้ย พอเราเสียบกับกล้องตัวไหน กล้อง กล้องรุ่นไหนอ่ะ ต้องไปปรับเสียงเป็นยังไงบ้าง เวลาเสียบ เสียบเข้ากับกล้องอ่ะ ไมค์มันรับสัญญาณเสียงได้ค่อนข้างดัง ดังมากด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ย กล้อง Fuji เอ็กซ์ ที สองร้อย ตัวนี้นะครับ พอใส่ไมค์ไปปุ๊บ ต้องปรับเสียงอ่ะ จากศูนย์ จากปกตินะ ตั้งเป็น ตั้งเป็นแมนนวลอ่ะ จากศูนย์ ลบมาเจ็ด อันนี้คือลบเจ็ดจากตั้งในกล้องนะ เสียงมันก็จะประมาณนี้ถือว่าดังเลยนะ ตอนแรกผมลองใช้ครั้งแรกคือปรับศูนย์ปุ๊บเสียงแบบลั่นหูแตกเลยฟังเวลาฟังมอนิเตอร์ไปด้วยนะครับ ซึ่งกล้องแต่ละตัวก็ปรับไม่เหมือนกัน แล้วก็ลองไปอ่านในคู่มือมันดูนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็จะเป็นทดสอบระยะนะครับ ต้องบอกตามสเปคของมันอะถ้าที่อ่านในคู่มือ มันบอกว่าระยะเนี่ยรับได้สูงสุดถึง สองร้อย เมตรเลยนะ เวอร์วังมาก อ่ะ แต่ว่าในใบมันเขียนว่า สี่สิบ เมตรสำหรับแบบ free moving นะ ก็คือแบบขยับยังไงก็ได้จะได้ยินเสียงชัดเจนในระยะ สี่สิบ เมตร ถ้าเกิดแบบเกินกว่านั้นก็ต้องแบบยืนนิ่งๆ หรือหันหน้าเข้าหาตัวไมค์นะครับผม มันคงมีไม่เยอะแหละที่แบบเราจะถ่ายแบบโอ้ยระยะ สี่ห้าสิบ เมตร หกสิบ เมตร ซึ่งยังไงตัวอันนี้ผมเทสแบบอ่ะยังไงเราก็ต้องพูดหน้ากล้องอะนะ คงแบบไม่ไกลเกินประมาณแบบ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตรขนาดนั้นนะ ทดสอบพื้นฐานแบบที่คนทั่วไปใช้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็ระยะประมาณ หนึ่ง เมตร เมตรกว่าๆแล้วกัน เนี่ยถอยมาอันนี้ก็ สอง เมตรได้ สาม เมตร นะ อันนี้ก็เห็นให้เห็นห้องไปเลย <laughs> ทีเดียวนะ ก็ห้องสภาพรกหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ อันนี้ก็ประมาณ สี่ เมตรได้แล้วนะ สี่หรือ ห้า เมตรได้นะครับ เป็นไงเสียงยังชัดเจนอยู่ไหม อันนี้เสียงผมพยายามพูดเสียงปกติเท่าเดิมตลอดนะครับ ก็อันนี้ก็เริ่มไกลไปละ เริ่มหน้าประตูละ นี่ก็เล่นพูดหน้าห้องเลยนะครับผมก็ถือว่าไกลมากนะ ดูจากระยะกล้องได้ นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างเสียงชัดเจนไหมนะ หรือว่าเสียงขาดตรงไหนบ้างก็ลองเปรียบเทียบลอง ลองฟังดูนะครับผม ปกติพื้นฐานเนี่ยผมใช้เลนส์ kit เนี่ย สิบห้า สี่ห้านะครับของฟูจิก็เนี่ยอันนี้ระยะสิบห้าของฟูของ เอ พี เอส ซี นะ ประมาณนี้ ผมว่ายังไงผู้พูดก็น่าจะพูดอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใช้เลนส์ที่มันอ่ะไกลกว่านี้ อย่างสมมุติเป็นถ้าสุดอันนี้สี่สิบห้าใช่ไหม อ่ะสี่สิบห้า ผู้พูดก็อาจจะอยู่ประมาณอย่างนี้ นะ เนี่ยอ่ะไกลประมาณนี้ ยังไงเสียงก็น่าจะยังชัดเจนอยู่ เนี่ยระยะประมาณย่อตัวก็ได้ ระยะนี้ก็จะอยู่ประมาณ สี่เมตรห้าเมตรนะ ผมว่าเสียงก็น่าจะยังชัดเจนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวลองหันหลังด้วยนะว่าเป็นยังไงไกลการแบบสัญญาณมันนะครับแปดอันนี้หันหลังด้วยนะ เป็นไงบ้างครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นะหันข้างมาอีกทีเป็นไง อ่ะหรืออาจจะเป็นระยะประมาณนี้นะครับ ระยะประมาณ น่าจะประมาณสามสิบ นะ นะระยะประมาณนี้น่าจะกำลังพูดกำลังดี ถ้าเกิดสมมติมีตากล้องแล้วก็ตัวแบบพูดนะครับผม ถ้าเกิดสไตล์ถ้าเกิดระยะประมาณนี้น่าจะหันหลังหมุนขยับได้ปกตินะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นไงบ้างเสียง ก็น่าจะยังปกติชัดเจนอยู่นะครับ เดินป้วนเปี้ยนอยู่ในห้อง นะ เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายในสตูหรือถ่าย vlog ทั่วไปก็ไม่น่าจะเดินไกลกันมากเกินไปนะครับผมหรือยังมากอะพูดตรงข้ามถนนก็ประมาณไม่เกิน ไม่น่าจะเกินสิบกว่าเมตรอะนะ โอเค เป็นไงบ้างชัดเจน อ่ะอันนี้ผมจะลองทดสอบ noise cancelling นะครับผมก็ณตอนเนี้ยในห้องผมอ่ะมันอยู่ในห้องอ่ะเราไม่ได้ไปถ่ายข้างนอกมันไม่มีเสียงน้อยเท่าไหร่ผมก็เลย เปิดเสียงจากคอมผมนะครับเป็นเสียงอาเสียง city sound อะไรเงี้ยเสียงแบบเปิดหน้าต่างออกมาเสียงรบกวนจากรถจาก บนท้องถนน นี่ เป็นสีฟ้าอยู่อันนี้ยังไม่เปิด noise cancelling นะเดี๋ยวถ้าเกิดผมกดปุ่มเหลืองปุ๊บแล้วเป็น noise cancelling แล้วลองฟังเปรียบเทียบดูว่ามันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ อ่ะเข้าไปใกล้ลำโพงอีกนิดนึงเผื่อแบบอ่ะมันจะเป็นเสียงน้อยดูมีความใกล้เคียงกับน้อยอะนะ ไปเปิด noise cancelling สาม สอง หนึ่ง อ่ะอันนี้เปิด noise cancelling แล้วนะครับเป็นไงบ้าง เสียงเป็นยังไงบ้างเสียงแบบอุดอู้ไหมหรือว่ามันตัดได้ดีหรือเสียงขาดหายบ้างไหม นะครับหรือว่าเสียงรอบข้างอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม อ่ะ test นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเป็นยังไงบ้าง อ่ะแล้วนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกลับมาเป็นปิด noise cancelling ของมันนะครับผม โอเคในสาม สอง หนึ่ง อ่าเป็นสีฟ้าละ อันนี้ปิด noise cancelling แล้ว เป็นยังไงบ้างครับผม แตกต่างไหม ดีหรือไม่ดีเป็นยังไง เดี๋ยวลองฟังเปรียบเทียบกันดูนะครับผม โอเค ก็ จบไปแล้วสำหรับการทดสอบนะครับผม เป็นยังไงบ้าง แนะนำนะใส่หูฟัง test เสียงดู มันจะได้เสียงที่ชัดเจนแบบว่าเอ้ยเราต้องการชอบเสียงแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ โดยสรุปของมันนะครับ มันเป็นไมค์ตัวเริ่มต้นที่ค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนเรื่องเรื่องเสียงนะครับ ในการทำคลิปทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับ ราคาอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท นะครับผม โดยที่ จุดเด่นมันมีตัวชาร์จมาให้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้เนี่ย สมมุติใช้ตัวไมค์ใช้ตัว receiver ไมค์สองตัวเนี่ยใช้จนแบตหมด ไอตัว charging case ของมันนะมันมีแบตในตัวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ามิลลิแอมป์มั้ง ซึ่ง ถ้าเกิดเราใช้ไมค์ใช้แบตตัว receiver หมดปุ๊บ เราสามารถมาเสียบชาร์จได้อีกทีนึง นะ พูดง่ายคือมันชาร์จได้สองครั้งนะสองชาร์จจนเต็มอ่ะได้สองรอบเลย ตัวไมค์อ่ะอยู่ได้ประมาณแปดชั่วโมงเลยนะ เพราะงั้นถ้าเกิดแบบคูณสองไปสิบหกชั่วโมงก็เกินวันแล้วนะ แต่ว่าโดยปกติการทำงานเราไม่ได้ถ่ายแบบตลอดสิบหกชั่วโมงหรอกนะ แล้วมีแบบ noise cancelling ที่ผมว่ามันตัดเสียงได้ค่อนข้างดีเลยนะ เสียงไม่ได้อู้อี้อะไรด้วย ถือว่าแบบ คุณภาพดีดีดีกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับผม อ่ะมันก็มีข้อจำกัดของมันอยู่ด้วยความที่แบบเป็นเป็นไมค์เริ่มต้นนะครับ ข้อจำกัดของมันที่เจอก็อ่ะอย่างหนึ่งคือสำหรับบางคนเนี่ยอ่ะตัวไมค์มันเป็นแค่ตัวไมค์เปล่าๆเลยนะ มีแค่ไมค์ช่อง ยู เอส บี อย่างเดียว ถ้าเกิดใครต้องการต่อแบบไมค์ลาวาเลียก็คือไมค์สายอ่ะที่แบบว่าซ่อนตัว ซ่อนตัวไมค์ไว้ด้านหลังอะไรเงี้ยแล้วต่อสายซ่อนในเสื้อ ตัวนี้ก็จะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับ อันนั้นสำหรับคนที่แบบต้องการทำงานจริงจังทำพิธีกรอะไรที่แบบว่าไม่ให้เห็นแบบแบรนด์ Hollyland แบบตัวไมค์อย่างเงี้ยโชว์หราอย่างเงี้ยอ่ะมันก็อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์สักทีเดียว แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ต้องการทำคอนเทนต์พื้นฐานอ่ะ ตัวเนี้ยเหลือแหล่เลยสำหรับผมนะ ค่อนข้างเหลือแหล่เลยเพราะเดี๋ยวสมัยเนี้ยก็หนีบคอแล้วก็พูดได้เลย ใช้งานง่าย พกพาไปสะดวก มีแค่ตัวกล้องแล้วก็ตัวไมค์กล่องหนึ่งพอละ พอไปถ่ายงานเสร็จตัวก็เอาทุกอย่างใส่กล่องนี้แล้วก็กลับบ้านชาร์จชาร์จสาย ยู เอส บี เสียบได้เลยชาร์จง่ายๆ นะ โอเค ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว ไมค์ Hollyland Lark M วัน นะครับผม ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับถ้าเกิดคนใครชอบใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะครับ เป็นไมค์ที่ราคาไม่แพง แล้วก็คุ้มค่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการเริ่มต้นทำคอนเทนต์วิดีโอถ่ายคลิปถ่ายอะไรต่างๆนะครับ เพิ่มคุณภาพให้ผลงานได้ดีเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ในไว้ใต้คลิปนะครับผมชอบไม่ชอบยังไงก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์หรือสอบถามไปที่แฟนเพจเราก็ได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ ไปมับ นี่เป็นเสียงทดลองทดสอบ Hollyland Lark M วัน จากในห้องน้ำนะครับ ทะลุกำแพงอีกต่างหาก มีประตูไม้ประตูกำแพงคอนกรีต เป็นไง เสียงยังชัดเจนอยู่ไหมครับ นะ มีใครเขาทำกันไหม นะเห็นไหม เทสในห้องน้ำจริงๆนะ นี่ห้องน้ำนะเนี่ย